ประเด็นความเคลื่อนไหวนะครับของอุตสาหกรรมภาพยนตร์บ้านเรากันบ้างครับหลังมีกระแสนะครับว่าค่ายหนังยักษ์ใหญ่อย่าง GTH นะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตลอดช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางคณะผู้บริหารนำโดยพี่เล็กบุษบาดาวเรืองนะครับคุณวิสูตรภูลวรลักษณ์ก็ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับประกาศปิดตัว GTH แล้วครับ ตั้งโต๊ะนะครับประกาศแนวทางการทำงานอย่างเป็นทางการครับสำหรับค่ายหนังยักษ์ใหญ่ GTH โดยได้ผู้บริหารจากทั้ง Grammy Entertainment จำกัดมหาชน บริษัทไทย Entertainment จำกัด และบริษัทหับโฮหินบางกอกจำกัดนะครับซึ่งร่วมกันสร้างผลงานในนาม GTH มาถึง สิบเอ็ด ปี ว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องแยกตัวเพื่อเดินตามแนวทางที่ชัดเจนของตัวเองโดยเหตุผลหลักคือนโยบายการทำธุรกิจที่แตกต่างกันเรื่องของการนำบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แต่จากการพูดคุยเพื่อหาทางออกไม่สามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้จึงตัดสินใจร่วมกันขอยุติการดำเนินงานของบริษัทลงโดยจะมีผลในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมสิ้นปีนี้นั่นเองครับขณะที่ผลงานที่ผ่านมาทั้งภาพยนตร์และละครสามฝ่ายเห็นตรงกันนะครับว่าจะให้บริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชนเป็นผู้บริหารสิทธิทั้งหมด ส่วนผลงานที่กำลังดำเนินการผลิตอยู่นั้นทางบริษัทจะดำเนินการผลิตต่อและนำออกเผยแพร่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในนามของบริษัทจนเสร็จสิ้นนั่นเองครับ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ GTH สร้างภาพยนตร์ผ่านสายตาไปแล้ว สี่สิบเอ็ด เรื่องทำรายได้รวมกันทั้งสิ้นนะครับ สามพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาทรายได้สูงสุดมาจากภาพยนตร์ไทยเรื่องพี่มากพระโขนงที่ตัวเลข ห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทนั่นเองครับ และวันนี้นะครับเราก็ยังมีสกู๊ปพิเศษนะครับให้ได้ย้อนความสำเร็จจุดกำเนิดนะครับผลงานและความทรงจำที่ GTH นะครับได้มอบไว้ตลอดช่วงเวลา สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมากันด้วยครับ ถ้าไม่ยกประโยชน์ให้กับหนังฟีลกู๊ดระลึกความหลังวัยทีนที่ประสบความสำเร็จแบบท่วมท้นอย่างแฟนฉันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะจุดกำเนิดของ GTH ค่ายหนังอารมณ์ดีที่ยืนหยัดสร้างสรรค์ผลงานมาถึง สิบเอ็ด ปีเริ่มต้นจากตรงนี้ GTH หรือ จี เอ็ม เอ็ม ไท หับ เกิดจากการร่วมทุนของ สาม บริษัท คือ จี เอ็ม เอ็ม Picture ในเครือแกรมมี่ ไทย Entertainment จากการคุมบังเหียนของวิสูตรพูลวรลักษณ์ big name แห่งวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย และหับโฮหินฟิล์ม ที่บริหารงานโดยจิระมลิกุล ซึ่งก็เป็นอีกบริษัทในเครือแกรมมี่ โดยชื่อของ GTH มาจากอักษรย่อหน้าชื่อของทั้ง สาม บริษัทที่ร่วมทุนกัน GTH เริ่มต้นด้วยทุนจดทะเบียน สามร้อย ล้านบาท การรวมตัวกันครั้งนั้นถือเป็นความลงตัวของสูตรเคมีที่ได้ทั้งจุดแข็งด้านสื่อและศิลปินจากแกรมมี่ได้ความชำนาญด้านประสบการณ์ในแวดวงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทยเอนเตอร์เทนเมนต์และศักยภาพด้านโปรดักชันที่ได้รับการยอมรับจากหับโฮหินฟิล์ม GTH ยึดหลักและวางเป้าหมายที่จะผลิตภาพยนตร์ไทยในกระแสหลักเท่านั้น ทำให้ภาพยนตร์ของ GTH ส่วนใหญ่ได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จเรื่องรายได้แทบทุกเรื่อง สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาสร้างภาพยนตร์ผ่านสายตาคอหนังไปแล้วถึง สี่สิบเอ็ด เรื่อง ทำรายได้รวมกันไปถึง สามพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยมีภาพยนตร์ถึง สิบ เรื่องที่สามารถทำรายได้ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านบาท รายได้สูงสุดต่อเรื่องคือพี่มากพระโขนงที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท
ไม่ได้เรียกว่ารักหรอกเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัว มึงอย่าไปยุ่งกับกู
คงไม่มีใครคาดคิดว่าค่ายหนังที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี จะมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ การประกาศแยกทางกันของ สาม บริษัท ซึ่งจะมีผลในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมสิ้นปีนี้ ถึงแม้จะไม่มีผลกระทบเรื่องลิขสิทธิ์ของผลงานที่ผ่านมา เพราะทั้ง สาม ฝ่ายตกลงให้แกรมมี่เป็นผู้รับผิดชอบ แต่คำถามที่น่าจะวนเวียนอยู่ในหัวของคอหนังแฟนพันธุ์แท้ GTH ก็คงไม่พ้น เรื่องของแนวทางที่จะยังคงคอนเซปต์ความเป็นค่ายหนังอารมณ์ดีอีกต่อไปหรือไม่เมื่อไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ต้องการเพิ่มทุนเพื่อสร้างความหลากหลายในการสร้างงาน ในขณะที่ส่วนของศิลปินดาราเอง หลายคนซึ่งถือว่าเป็นลูกหม้อและแจ้งเกิดมาจาก GTH จะแยกย้ายหรือไปลงเอยกับค่ายไหนต่อไปนั่นเองครับ